นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด Subscribe อยากจะถามไปยังคุณสนธินะผมไม่เคยติดคุกเลย คุณสนธิเคยติดคุกมาก่อนเนี่ยนะครับจำได้ไหมคุณสนธิโดนติดคุกอ่ะตอนอยู่ในคุกเนี่ย คุณสนธิเคยเห็นผมอยู่ในคุกไหมผมไม่เคยนะครับไม่เคยติดคุก ไม่เคยกระทำความผิดไม่เคยถูกศาลลงโทษไม่เคยอะไรต่างๆนะสภาทนายก็ไม่เคยถูกลงโทษมันยากอะไรผมไม่มี ผมเนี่ยประวัติใสสะอาด นะครับไม่มีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความเท็จไม่มีครับสร้างเรื่องกันมาบอกผมไปอะไรเนี่ยไปเรียกเงินจากผู้กำกับโจ้10 ล้านก็เป็นความเท็จทุกฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือการสร้างกระแสกันมานะสร้างข่าวปลอมข่าวเท็จขึ้นมาเล่นงานพี่เดเพราะพี่เดประวัติไม่มีเสื่อมเสีย พี่น้องที่เคารพครับใครที่ติดตามผมมายาวนานจนพี่เดไม่มีประวัติเสื่อมเสีย กลางวันเป็นเรื่องของคุณสนธินะครับผมขออนุญาตพูดสั้นๆแล้วจบเลย นะครับที่มีร้องเรียนมัญญาทนายความเนี่ยก็ร้องไปนะก็คือกล่าวหาว่าผมไปด่าเขาเดี๋ยวถ้าเกิดสภาทนายเขารับเรื่องผมก็ไปชี้แจงคดีพวกนี้ไม่มีอะไรหรอกครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการผิดมัญญาทนายความแต่คดีในสภาทนายความเนี่ยมีกรรมการบางคนที่เขาไม่ชอบขี้หน้าผม นะครับนะผมไม่อยากจะบอกว่าชื่ออะไรก็คือคนที่เดินสายออกทีวีนี่แหละเขาไม่ชอบขี้หน้าผม เขาไปออกรายการต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วเขาก็บอกว่าอะไรนี่ทนายโซเชียลเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดการให้หมดจะจัดระเบียบ นะเขาไม่ชอบขี้หน้าผมเขาก็อยากจะรับเรื่องไว้เล่นงานผมก็แค่นั้นเนี่ยไม่มีอะไร นะผมก็ไปสู้คดีกันที่สภาทนาย แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณเดือนเมษาเดือนสิงหาก็เลือกตั้งนายกสภาใหม่แล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปช่วยหาเสียง ให้นายกสภาทนายคนใหม่มันก็เปลี่ยนนายกใหม่หรือไม่อาจจะคนเดิมแต่ผมจะไปช่วยหาเสียง นะครับนะใครมากลั่นแกล้งผมเดี๋ยวผมก็จะพร้อมที่จะสู้คดีตามสิทธิ์มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับไปแค่ไปยื่นคำร้องร้องเรียนมัญญาเนี่ยมันไม่ได้มีผลเลยนะครับมันมีขั้นตอนกระบวนการเยอะไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาลบชื่อแค่คนด่ากันเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับมันไม่มีหรอกครับ นะด่ากันไปด่ากันมาผิดมัญญาไม่มีครับไม่มีผมบอกได้เลยนะข้อบังคับมัญญาทนายความนะครับนะไม่มีครับตั้งแต่ปี28ยังไม่มีFacebook YouTube TikTok เลยอันนี้ผมไม่ได้วิตกกังวลเลยพร้อมสู้เต็มที่ไม่มีอะไรไม่ใช่ว่าใครไปร้องมันยากไปแล้วเราก็ไปไงกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่มีอะไร นอกนั้นที่คุณสนธิบอกว่าเดี๋ยวเดือนธันวาจะมีของขวัญชุดใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตอนนั้นนะผมอยู่ต่างประเทศแล้วครับคุณสนธิ นะผมไปเที่ยวต่างประเทศเกือบทุกเดือนเนี่ยเดือนธันวามกราผมก็ไปอยู่ต่างประเทศ นะครับจะส่งของขวัญจะ คือเท่าที่ผมทราบนักข่าวก็ไปถามแหล่งข่าวใกล้ชิดคุณสนธิมาก็มีอะไรก็ฟ้องหมิ่นประมาท หาว่าผมไปด่าทอเขา ว่าโกงนั่นโกงนี่อะไรทำนองแค่นั้นไม่มีอะไรก็ดีหมิ่นประมาทผมก็ไปสู้ไปคุณสนธิก็ด่าผมเป็นมิตรแท้ของโจรเป็นอะไรต่างก็ว่ากันไปก็ไม่เห็นมีอะไรคุณก็ด่าผมผมก็ด่าคุณเรื่องแม่งมีอยู่แค่นี้ ไม่มีอะไรเลยระหว่างคุณสนธิกับผม แล้วผมเนี่ยนะอยากจะถามไปยังคุณสนธินะผมไม่เคยติดคุกเลย คุณสนธิเคยติดคุกมาก่อนเนี่ยนะครับจำได้ไหมคุณสนธิโดนติดคุกอ่ะตอนอยู่ในคุกเนี่ย คุณสนธิเคยเห็นผมอยู่ในคุกไหมผมไม่เคย นะครับไม่เคยติดคุก ไม่เคยกระทำความผิดไม่เคยถูกศาลลงโทษไม่เคยอะไรต่างๆนะสภาทนายก็ไม่เคยถูกลงโทษมันยากอะไรผมไม่มี ผมเนี่ยประวัติใสสะอาด นะครับไม่มีนะครับแล้วก็มีการปล่อยข่าวว่าอะไรได้บางคนนะบางคนปล่อยข่าวผมไปอัดถั่วดำลูกน้องก็เป็นความเท็จ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความเท็จไม่มีครับสร้างเรื่องกันมาบอกผมไปอะไรเนี่ยไปเรียกเงินจากผู้กำกับโจ้10 ล้านก็เป็นความเท็จทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคดีความต่างๆมันอยู่ที่ตำรวจ นะและคุณอัจฉริยะเพื่อนรักผมก็ได้พูดชัดเจนแล้วว่าเขาเป็นที่ปรึกษาของผู้กำกับโจ้ไม่มีเดชาไม่มีไปตบทงตบทับอะไรไม่มี นะ อัจฉริยะเป็นที่ปรึกษาผู้กำกับโจ้ก็พูดชัดแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คือการสร้างกระแสขึ้นมานะสร้างข่าวปลอมข่าวเท็จขึ้นมาเล่นงานพี่เดเพราะพี่เดประวัติไม่มีเสื่อมเสีย พี่น้องที่เคารพครับใครที่ติดตามผมมายาวนานจนพี่เดไม่มีประวัติเสื่อมเสีย กลางวันเป็นผู้บริหารเพราะผมเป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้บริหารกลางคืนผมก็ดื่มไวน์การดื่มไวน์ก็แต่ละวันหลังเลิกงานมันไม่ใช่คนขี้เมาอะไรครับ ไวน์วันละ2 แก้ว ผมอายุ60กว่าแล้ว61ดื่มไวน์วันละ2 แก้วถ้าไปงานเลี้ยงก็อาจจะกินเป็นขวดเป็นเรื่องปกติ การดื่มไวน์ ผมก็มีเพื่อนเป็นนั่นเป็นนี่ก็ไปนั่งกินข้าวดื่มไวน์กันก็เรื่องปกติไม่มีอะไรชีวิตผมไม่ได้มีอะไรเสื่อมเสีย นะ แล้วก็คุณสนธิจะเล่นผมได้เรื่องเดียวคือเรื่องที่ผมไปด่าคุณสนธิ ไปว่าคุณสนธิแล้วนะแค่นั้นแน่ ไม่มีอะไรเพราะคุณสนธิ มาด่าผมก่อนผมก็ต้องด่าคุณสนธิกลับไปแค่นั้นแน่ไม่มีอะไรเลย ต่างคนต่างด่าต่างคนต่างวิจารณ์กันแค่นั้นแน่แล้วไปร้องเรียนนี่ผมก็นึกว่าร้องเรียนว่าผมไปตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้ที่ไหนได้ไปร้องเรียนว่าเดชากล่าวหาผม ว่าโกงว่าอะไรต่างๆแค่นั้นแหละครับ มันไม่มีอะไรบทพิสูจน์วันนี้มันจบแล้วระหว่างคุณสนธิกับผมส่วนเรื่องคดีความในศาลนี่ไม่ต้องห่วงเลยผมไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวรู้สึกอะไรเลย ผมประกอบวิชาชีพทนายความมา39 ปีถูกร้องเรียนมันญาติก็ไปชี้แจงถูกฟ้องหมิ่นประมาทก็ไปสู้ ที่ผ่านมาทนายตั้มฟ้องผมไปเกือบ50 คดี นะผมก็ฟ้องกลับไป20 30รวมแล้วเกือบ100 คดี นะครับสุดท้ายผมกับตั้มก็ จากศัตรูกลายเป็นเพื่อน ก็จบกันผู้หลักผู้ใหญ่อธิบดีศาลก็บอกไกล่เกลี่ยเลิกลากันไปผมไม่เห็นมีอะไรแล้วคดีหมิ่นประมาทใครติดคุกนะครับไม่มีครับ ประวัติผมไม่มีเสื่อมเสียแต่ความคิดเห็นเนี่ยอาจจะแตกต่างจากคุณสนธิ นะคุณสนธิก็อย่าไปผูกขาดที่ว่าโอ๊ยความเห็นของคุณเนี่ยถูกต้องเสมอ นะถ้าผมเห็นต่างอ้าวผมเข้าข้าง อะไรนี่ทนายตั้มสมัยก่อนคดีแตงโมผมเห็นต่างกับคนในสังคมผมกลายเป็นสุนัขรับใช้ตำรวจจำได้ไหมแตงโมเนี่ยตอนนี้ผมยังทำคดีแตงโมอยู่ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องเดียวคือเห็นต่างจากคนบางคนบางครั้งอาจจะเห็นต่างจากคนส่วนใหญ่ของสังคมเมื่อวานนี้นักข่าวยังบอกพี่เดแทงสวนไม่ใช่หรอก นะผมก็เป็นตัวของผมเองแล้วก็มีความคิดของผมเอง แค่นั้น คดีแตงโมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอัจฉริยะเพื่อนรักผมก็บอกว่าเป็นคดีฆาตกรรมหลายๆคนก็บอกฆาตกรรมหมอก็บอกฆาตกรรมกู้ภัยก็บอกฆาตกรรมคนดังๆอินฟลูเอนเซอร์นักการเมืองฆาตกรรมแต่ผมบอกว่าเป็นคดีประมาท ผมโดนด่าเป็นล้านๆคอมเมนต์สุดท้ายเป็นคดีประมาท แล้ววันนี้ก็ปอกระเบิดรับสารภาพไปแล้วว่าประมาทเป็นเหตุให้แตงโมถึงแก่ความตาย เหลือแต่เพียงแซนกระจ๊อบกระติกทีม4คน ศาลจะตัดสินยังไงเมื่อวานนี้มันขึ้นศาลมันมีแต่คดีประมาท แต่สุดท้าย ผมเป็นฝ่ายที่พยากรณ์หรือแสดงความคิดเห็นถูกต้องสังคมไม่เห็นมีใครมาบอกแล้วขอโทษพี่เดนนะที่ผ่านมาด่าไป10 ล้านคน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรมันผ่านไปแล้วนะครับ อีกคดีหนึ่งเป็นคดีสำคัญครับ นะครับ ยกตัวอย่างเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมามติชนออนไลน์ลงข่าวศาลฎีกาพิพากษายืนยกฟ้อง นะครับยกฟ้อง คดียื่นฟ้องอดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกษร่วมกันฟอกเงิน โอ้โหคดีนี้นะครับเป็นคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปี61นะครับคดีหมายเลขดำที่อท 205/61 อัยการเป็นโจทก์ฟ้องนะครับนะ อดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกษกับพวกรวม3คน ก็ปรากฏว่า ก็มีการนัดฟังคำพิพากษาฎีกาและสุดท้ายแล้ว นะท่านก็ไม่มีความผิดอะไรเนี่ยนะครับเพราะคำฟ้องก็ไปกล่าวหาท่านนะครับเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรต่างๆทุจริตอะไรต่างๆสุดท้ายไปไง พิพากษายกฟ้องนะครับแต่ชื่อเสียงเกียรติยศของท่านไปไง นะครับก็เสียหายฮะนะท่านเป็น ผู้ช่วยเจ้าวาดฟอกเงินท่านเสียหายครับคือสังคมไทยเนี่ยนะเป็นสังคมที่เชื่อง่าย นะครับเวลามีข่าววันนี้ไปแจ้งความจับคนนั้นคนนี้ก็ตัดสินเลยครับแพ้สุดท้ายนะครับคดีของท่านเจ้าวาดวัดสะเกษครับ กล่าวหาว่าฟอกเงินข่าวใหญ่โตเลยพอถึงเวลาก็ด่าเป็นพระชั่วพระเลวอะไรต่างสุดท้ายศาลยกฟ้องพี่น้องครับ นะครับคำพิพากษาของสังคมคำพิพากษาของโซเชียล การแสดงความคิดเห็นของชาวเน็ตเนี่ย โดยได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนฟังความข้างเดียวฟังตำรวจฟังผู้เสียหายแต่ไม่ฟังผู้ต้องหา ฟังเฉพาะตำรวจฟังผู้เสียหายเท่านั้น นะครับเนี่ยเขาต้องมีการกลั่นกรองนะครับสืบพยานไปสืบพยานมาปรากฏไปไง ยกฟ้องครับศาลฎีกาครับ นะครับแล้วเนี่ยแล้วใครจะไปรับผิดชอบนะกับความเสียหายของท่าน ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสะเกษไปกล่าวหาท่านฟอกเงินนะ แล้วท่านเป็นพระ นะครับต้องถือศีล227และโดนกล่าวหาว่าฟอกเงิน ชื่อเสียงเกียรติยศนะท่านต้องติดคุกติดตารางน้ำตาตกครอบครัวเสียหายนะครับพอถึงเวลาชนะดีใครรับผิดชอบท่านครับ พี่น้องครับ นะครับผมยกมือไหว้นะครับ ผมอยากให้ท่านนับถือพวกที่นับถือศาสนาต่างๆเนี่ยมีใจเป็นกลางเป็นธรรม พอเห็นมีข่าวมาแจ้งความจับใครก็ตัดสินเลยเร็วชั่วอะไรหมดไม่ได้นะครับ ต้องให้โอกาสเขาชี้แจงแสดงพยานหลักฐานและที่สำคัญ นะครับต้องไปฟังความข้างเดียว นะครับต้องฟังความสองฝ่าย นะครับทุกวันนี้พี่น้องสื่อมวลชนนักข่าวเนี่ยมาหาผมเนี่ย พอเขาไปสัมภาษณ์ผู้เสียหายก็ไปสัมภาษณ์ทางฝ่ายพี่เดถ้าพี่เดเป็นผู้ต้องหาจะสู้คดียังไงต่างเราต้องฟังให้มันครบ นะไม่ใช่ฟังใครก็ไม่รู้นะพูดอยู่คนเดียวอะไรไม่ได้นะครับมันต้องให้ความเป็นธรรมอันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังเพราะฉะนั้น ใครก็แล้วแต่ไปวิพากษ์วิจารณ์ไปด่าทอคนที่เขาถูกแจ้งความนะครับโดยที่ศาลยังไม่ตัดสินนะครับ ก็ระวังนะครับจะถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเนี่ยอย่างคดีของเนี่ย ท่านอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยสุดท้ายก็ศาลยกฟ้องไปกล่าวหาเขาฟอกเงินเป็นไงมันปากสนุกสนานอะไรไปนะครับสุดท้ายเป็นไง นะครับเรียบร้อยนี่ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะ นะครับมีอะไรบ้างครับคดีที่สำคัญเยอะ